ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับท่าเรือหน้าทอนแล้วนะครับ รอขึ้นรถ ไม่ใช่ <laughs> รอเอารถลงเรือนะครับ ซีฮอร์ส เพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพครับ เรามาถึงก่อนเวลานิดหน่อยนะครับ เขาเปิดให้เช็คอินตอนเที่ยง อันนี้เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงเที่ยงแล้ว เราก็จะไปจุดเช็คอินแล้วก็เอากระเป๋าลง เอ้ย ไม่ใช่ เอารถลงเรือ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปเช็คอิน แล้วก็รับกุญแจห้องด้านบนนะครับ ได้เวลานะครับ ลงเรือกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาเท่าเดิมก็คือ 22 ชั่วโมง ออกจากที่นี่บ่าย 2 นะครับ ถึงที่กรุงเทพประมาณเที่ยงนะ ประมาณเที่ยง เราก็จะกินลมอีกละ กินลมชมวิวนะครับ ตามท้องทะเลนะครับ ไปกับเรือซีฮอร์สไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> จนถึงกรุงเทพ เราจะเก็บบรรยากาศภาพสวยๆนะครับ ท้องทะเลไทยนะครับ ระหว่างสมุยถึงกรุงเทพให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ท้องทะเลสวยนะ สมุยสวยเลยช่วงนี้